Safe Station
เย้
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับทุกคนเราก็มาพบกับรายการใหม่ของช่อง Safe Studio นะครับ นั่นก็คือรายการ Safe Station
เย้
ประเดิม อี พี แรกนะครับ ด้วยการเล่นเกมที่ฮิตมากๆในช่วงนี้ เป็นเกมที่ทุกคนต้องรู้จักแน่นอน นั่นก็คือเกม
ห้ามพูดคำนั้นนะคำบนหัวเธอ ไปฟังกติกากันดีกว่าครับ
กติกาการแข่งขัน แปะคำต้องห้ามไว้ที่หน้าผากตนเอง โดยไม่รู้คำนั้น พยายามหลอกล่อให้ผู้เล่นคนอื่นพูดคำต้องห้ามของตนเอง ใครที่เผลอพูดต้องออกจากการแข่งขัน เราจะเล่น ห้า รอบ รอบละ ห้า นาที ใครที่อยู่จนหมดเวลาได้ หนึ่ง คะแนน ใครที่สามารถหลอกล่อผู้อื่นจนตายได้ บวก หนึ่ง คะแนน ใครที่สามารถอยู่รอดและทายคำบนหัวของตนเองได้ บวก หนึ่ง คะแนน ข้อสุดท้าย ใครที่มีคะแนนรวมมากที่สุด เป็นผู้ชนะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว get ยัง
get แล้ว get แล้ว
โอเค เล่นเป็นแล้วเนาะ
เล่นเป็นไร แต่ว่าคนอื่นไปไหนอะแล้วเราจะเล่นกันห้าคนเองเหรอ
ไม่ก็คือว่าวันเนี้ยเขาติดภารกิจ แต่ว่าเขาอะฝากข้อความถึงพวกเราด้วย ไปดูพร้อมกันดีกว่าเขาฝากอะไรมา
สวัสดีครับเจมส์นะครับก็วันนี้นะครับเจมส์ก็ติดภารกิจนะครับไม่สามารถจะไปเล่นเกมกับเพื่อนๆทุกคนได้นะครับก็รู้สึกอยากเล่นเกมกับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับก็เอ่อถ้าถ้าให้เจมส์ทายนะครับว่าใครจะชนะนะครับเจมส์ว่าจะต้องเป็นเอ่อก้าวแน่นอนครับก้าวจะต้องชนะแน่ๆครับผม
สวัสดีครับทุกคนผมยิ้วเองนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ผมมาติดภารกิจเว้ยผมก็เลยไปเล่นด้วยไม่ได้เสียใจมากเอางี้ดีกว่าแต่ไม่เป็นไรเราเนี่ยจะส่งกำลังใจไปเชียร์นี่สุดยอด ผมขอทายเลยดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ ผมขอเดานะครับไม่ใช่สิผมขอทายจาก ประสบการณ์การใช้ชีวิตร่วมกันนะฮะของทุกคนอืมคนที่มี potential พอที่จะชนะเกมนี้เนี่ย นั่นก็คือ พี่เฟิร์น อ่ะ ผมว่าพี่เฟิร์นชนะชัวร์หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์พี่เฟิร์นสู้ๆนะผมเอาใจช่วยอยู่เข้าใจไหมครับ
ใช่
ไม่
ไม่จริง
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 ไม่แต่พี่เจมส์ทายถูกแล้วเพราะว่านี่คือมาเพื่อชนะแน่
อย่า
ไม่ไม่ไม่
อย่า เราไปเล่นเกมกันเลย
เออ
ไป เริ่มเลยเราอะ
ก็จะบอกว่าวันนี้อากาศดีมาก
จบ อะไร อะไรวะอ่ะดูดิ
ดูดู
อ่ะ ตัดแล้วหนึ่งไว
วายพูดเองเลยอะ
ยังไม่มีใครถามเลย
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเอาใหม่ คิดว่าเออ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ชอบกินอะไร
ทำไม
ชอบกินสเต็ก
เออ
พี่เฟิร์น
ชอบกิน
เร็วมากเลยอะ
คิว
กินเหรอ
อ่า เดี๋ยวก่อน
ฮะ
ปกติพี่วินชอบกินอะไร
ชอบกิน ซูชิ
เออ
อืม แล้วแบบร้านแบบไหนอะ
ซูชิแบบซูชิเกรดไหนเออ
เกรด ดี
เกรดดี
เกรด
ร้านแนะนำหน่อย
เกรดดีนี่คือแบบดียังไง
เอ่อก็สดแล้วก็ ราคาไม่แพงมาก
มันมันง่ายจังวะ
อะไรวะ
เออ
พี่ต้องถามมาเลยดีกว่า อยากแพ้ละ
อยากแพ้เหรอ ไปเรียนปกติไปเรียนนานละแบบแบบเรียนทีหนึ่งกี่ชั่วโมง
ปกติวิชาหนึ่งก็ประมาณ สามชั่วโมง มีสองกับสามชั่วโมง
เออ เราจะบอกว่าอะไร จะบอกว่าสมมติฉันจะถามเธออะเออว่าเออ
รู้แหละ
คิดคิดไม่ออก
รู้แล้ว
เอา
รู้แล้วว่าคำว่าอะไร
เอามึงไม่ถามบ้างอ่ะ
มันถามไม่ได้อะถามอะไรอะ
ถามมาสิ
แล้วแบบเวลาเวลาเพื่อนพี่ต้องพูดเยอะๆเนี่ย
อืม
พี่ต้องรำคาญไหม
แล้วแต่ feel
อืม แล้วถ้าถ้าแบบพี่ต้องรำคาญพี่ต้องจะบอกเพื่อนว่าอะไร
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุย
อ๋อ
คิดว่าตัวเองพูดได้ได้อะไรได้คำว่าอะไร
ไม่รู้ ไม่ต้องพูด
ยาก
โหยากมาก
ยาก
ยากปะ
เออ
อันนี้น่าน่าจะคำว่าไม่รู้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ
สงกรานต์ไปไหน
ส่งอยู่บ้าน
อ๋อ
สงกรานต์ไปกินอะไร ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าแบบไม่ได้ไปเที่ยวอาจจะไปกินอะไรกัน
กิน
เออ
กินไอติม
กินอะไร
กินน้
เออเออเออ
ไม่สงกรานต์ต้องเล่นน้ำ
ส่งเออ
ปกติเล่นน้
ำอ๋อเออ
หมายถึงว่าถ้าแบบว่าจะไปกับครอบครัวจะไปกินอะไรกัน
น่าจะไปกินอาหารทะเลว่าเดี๋ยวไปภูเก็ตพี่เฟิร์น
ยังไม่มี plan
โอเค
ำไม่แล้วปกติเล่นเล่นสงกรานต์ปะเล่นสงกรานต์ปะ
ยังไม่แพงเหมือนกัน
ไม่ไม่เล่นเลย
เออ
พี่ต้องชอบกินน้ำอะไรที่สุด
อืม ชานมไข่มุก
อ๋อ
อืม
หวานยี่ห้า
เออ
อ๋อ อะไรนะพี่วิน
ไม่
เมื่อกี้โดนยัง
อ่ะ
ว่า
ไม่อกี้พูดอะไร
ว่าเออ
เออ คิวตัวเองถูกไหม
ใช่ รอบรอบเมื่อกี้ที่ถามพี่เฟิร์นชอบกินอะไรนะสรุป
กะเพรา
อ๋อ
ปิ้งย่างปิ้งย่างกับชาบูชอบกินอะไร
ชาบู
อ่า ชาบู
ปิ้งย่าง
อืม
เออ ชาละ ชาบู
อืม
อืม
ออกไปแล้ว ถ้าสมมติว่า เออมีแบบมีมีความลับแบบ ความแบบสิ่งที่แบบไม่ดีอยู่ในใจอะแล้วแบบมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอะคิดว่าแบบกล้าจะบอกคนอื่นปะ
ก็ไม่บอกนี่ บอกทำไมอะ
อืม
อืมแต่แต่แบบถ้าสนิทกันรีบอก
อืม
อืม
บอกแค่แม่เพราะว่าแม่รู้ทุกเรื่องของเรา
แล้วเพื่อนอะ
ไม่บอกบอกไหม
ไม่บอกใคร
นี่คือตัวเต็งวันนี้นะเขาบอกเขาบอกเขาตัวเต็งวันนี้อะ
มาคิดธีมเสื้อผ้าดีกว่าว่าเสื้อผ้าแนวแนวไหนใส่กับอะไรได้บ้าง
โอเค
จริงๆตอนนี้ก็น่าจะต้องคิดช่วงแบบสงกรานต์ปะแบบสงกรานต์ก็
ใส่เสื้อแนวเนี่ยฮาวาย
ก็ลายดอก ลายดอกฮาวายอะไรเงี้ย
ดีว่ะ
เสื้อเสื้อเชิ้ตแขนสั้นกางเกงขาสั้นอะไรอย่างงี้
จะไปไหน
ใส่ไปทะเล <laughs> ไปทะเลอีกแล้วปก
แต่ว่า
ปกติแบบน้ำดื่มนี่พี่ชอบกินยี่ห้ออะไร
<laughs> น้ำอีกแล้วนะ ชานมไข่มุกหวานยี่ห้า
ไม่แบบน้ำดื่มแบบน้ำน้ำปกติ
น้ำดื่ม
น้ำเปล่าอะไรเงี้ย
น้ำปกติเหรอ
น้ำเปล่า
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 เออหรือเปล่า
อืม
ปกติพี่พี่เฟิร์นกินปิ้งย่างบ่อยปะ
อือหือ
บ่อยอ่ะ
อืม
อืม
ไปกินแถวไหนอ่ะ
เคทาว
คืออะไรโคเรนทาว
ใช
โคเรนทา
ห่มดเวลา
จบแล้วเดี๋ยวสอง
พี่เฟิร์นรู้อยู่แล้วอ่ะพี่เฟิร์นรู้เลยชัดมาก
ชาบู ชาบู ชาบูใช่ไหม
เออ
โอ้โห
โห
โห
เออ ชอบดูหนังแนวไหน
Specific มากหมายถึงแบบ specific กับการถามฉันเนี่ย
เออ
<laughs> ชอบดูหนังแนวไหน
อืม ดูได้หลายแบบ
เออ
อืม
ชอบดูหนัง
แบบ romantic comedy
เออหนังไม่จำเป็นต้องหนังก็ได้นะแบบว่าแบบอะไรที่แบบดูบ่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่จริงๆแบบส่วนมากชอบดูซีรีส์มากกว่า
อืม อืม
แต่ว่าช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้
เออชอบดูซีรีส์เหมือนกัน
ซีรีส์ไทยซีรีส์เกาหลี
ดูเลย เกาหลีเกาหลี
ชอบดูซีรีส์เกาหลี
คือถ้าช่วงติดก็คือแบบดูยาวเลยแต่ช่วงนี้ไม่มีอะไรดูแบบเบื่อเบื่อเลยไม่ดู
อืม
เร็วที่สุด หนึ่งเรื่องใช้เวลานานเท่าไหร่
หมายถึงการดู
คืนเดียว
แบบซีรีส์
ซีรีส์โอ้โหเก่งเกิน
โอ้โห สิบหกตอนเอง
จริงแบบดูแบบ
ไม่หยุดเลย
ไปเลย
เออเลย
ติดมากอะไรเงี้ยพี่เก้า
ซีรีส์
จบ
นี่อุตส่าห์เลี่ยงแล้วนะแบบว่าน่าจะเป็นคำว่าดูหรือคำว่าแบบหรือว่า
หนังก็ไม่เอา
จบอ่ะ
<laughs> จบเรียบร้อย
ตัดออก
ปกติดูซีรีส์แบบ
อีกแล้ว
ไม่ผ่าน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 
อันนี้คือคนตัดก็คือตัดเป็นฝั่งนี้มืดไปแล้ว
ไม่ผ่านมืดแบบ
เออ
ขาวดำขาวดำ
เออ
ปกติดูซีรีส์ดูแบบ ตาม real time ปะหรือว่าแบบดูออนไลน์
อ๋อ อ๋อคือดูออนไลน์ดูออนไลน์
อืม
อืม
เฮ้ย อ๋อ
แล้วแล้ว
นึกว่าโดน
แล้วซีรีส์คิดว่าซีรีส์ของเราอ่ะเป็นไง
ก็ต้องปังอยู่แล้วสิครับ
เออ
แล้วก็แล้วก็แต่ว่าแบบคนน่าจะแบบ
ใครแซ่บสุดใครแซ่บสุด
น่าจะน่าจะต้องเป็นชื่ออะไรนะ
อ้าว
อ้าว
แรงนะ
ไม่ชื่อแบบชื่อกันชื่อเพื่อนชื่อเพื่อนมึง
นิ้วเหรอ
น่าน่าจะเป็นแบบพี่เจมส์เชอร์เบต
เออ
ต้องเล่นสองบทบาท
นั่งปัดผมอยู่ตรงนี้ไม่เห็นเหรอ คิดว่าเปิดแซ่บสุด
เออ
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 เธออะ
ตัวเอง
เออ
พี่ต้องอ่ะ
ต้นข้าว
อ่า
เพราะว่า
อืม
เออ
รู้กัน
ถอดหมด
หมดเลย
เออ
หมดเลย
ก็ก็ต้องดูในซีรีส์ว่าเป็นหมดไม่หมดเออ
ปกติชอบกินข้าวตอนกลางคืนไหม
ก็แล้วแต่อารมณ์แล้วแต่วันเออหิวอะไร
อยู่ตอน
โจบหิว
เมื่อกี้กำลังเพลินๆแบบคิดว่าจะถามอะไรพี่วินดี เรียบร้อย
เวลาแบบไปเวลารีบๆอ่ะเคยแบบรู้สึกแย่ที่สุดที่แบบว่าเราลืมของอ่ะคือลืมอะไร
โทรศัพท์
ลืมโทรศัพท์เหรอ
อืม
ลืมโทรศัพท์เนี่ยนะ
อือฮึ
ทั้งที่ไม่ได้ของมาส่วนตัวด้วยนะ
ใช่
แล้วพี่นะ
เงินลืมพกเงิน
ลืมโทรศัพท์
อ้าว
โอ้โหพี่ต้องแต้มคือขึ้นรัวๆแล้ว
อ่า
เมื่อกี้พี่ต้องยังไม่ได้ตอบเลย
ตอบอาถามมาสิ
ที่ถามที่ถามเลยว่าแบบเออปกติดูซีรีส์อย่างเงี้ยดูแบบ real time หรือว่าดูแบบในไหนอะไรเงี้ยออนไลน์อะไรเงี้ย
real real time หรือออนไลน์เหรอ
อืม
ยอด
ใจที่สุดรู้แล้วอ่ะเหมือนเมื่อกี้รู้แล้วอ่ะ
อะไร
เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้รู้แล้ว
ยากยาก
อ่ะตอบสามวิ
อ่ะน้องเฟิร์นทายว่าของน้องเฟิร์นคือคำว่าอะไร
คิดไม่ออก
ต้นข้าว
ไหนทุกคนลืมตาเริ่มเล่นได้
อืม
อืม
spoil หนังหน่อย spoil หนังว่าแบบ skinship อะมันมีอะไรบ้าง
แบบมันต้องทำอะไรกันบ้าง
เออมันต้องทำอะไรกันบ้าง
ในซีรีส์เรา
คู่เนี้ยคู่เนี้ย
คู่เราเหรอ
น่ารักน่ารักวะ
ก็
จับมือ
น่ารักน่ารักกอด
ไม่ได้เล่นเลยไม่เคยได้เล่นเลย
สงสาร
สงสารน้องอะโอ้
เดี๋ยวแล้ว
อืม
พี่ต้องชอบไปเที่ยวต่างประเทศเลย
ชอบชอบเอ่อเที่ยวไทย
อ๋อชอบไทย
เที่ยวไทย
เจ้าถ่าย
แต่พี่เฟิร์น
ชอบไป
ชอบเที่ยวไทยไหมพี่
ชอบเที่ยวต่างประเทศ
โอเค
จังหวัดอะไรดีกว่าที่ชอบไป
อืมระยอง
ชอบชอบไปเอ่อสุราษฎร์หรือตะกระบี่ตำ something ที่เขาเยอะๆสวย
อยู่เหรอ
สมุย
อ่าทะเล เออ นี่ชอบเชียงใหม่
พี่ตอง อืม
เพราะว่า
แล้วถ้าประเทศที่ชอบอะอ๋อพอพอก่อนพอก่อน
เออเออเออประเทศที่ชอบเหรอ
อือฮึ
ประเทศไทย
เอีย
ส่วนใหญ่อะถ้าสมมติว่าถ่ายรูปอะไปถ่ายเวลาไปถ่ายรูปอะ เราแบบว่าถ่ายรูปคิดว่าแนวแบบถ่ายกับอะไรแบบถึงสวย
ถ่ายอะไรก็ได้เปิดแฟลชที่มืดๆ
อืม
แค่นั้นแหละ
หนอว่าแฟนมืดเหรอไม่ชอบแบบถ่าย outdoor เหรอ
เออชอบชอบถ่ายแบบนั้นไม่ไม่ชอบแบบหลอน
แล้วแบบแสงอะไรเงี้ย
อืม อืม
ๆพี่ก้าว
มีสองแบบก็คือ ต้องเป็นแสง
อือหือ
ตอน
แสงอะไร
สังเอ้ยพูดภาษาอังกฤษ
ไม่ได้
ไม่
แสงอะไร
แสงอาทิตย์
เออ
อืม
พี่ก้าวชอบกินอาหารแนวไหน
เออกินได้หมดเลยขอแค่อร่อย
อืม
คนกินง่าย
อืม
พี่เฟิร์น
สีอะไรที่คิดว่าสดสีอะไรที่คิดว่าสดใส
เดี๋ยว <laughs> เอาคำถามไหน
สีอะไรที่คิดว่าสดใส
สีฟ้า
สีเหลือง
เออสีชมพู
ไม่เหมือนกัน
อืมอ่ะ เคยไปเคยไปเชียงใหม่ปะ
ไปมาสองรอบแล้ว
คิดว่าเชียงใหม่มีอะไรดี
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้ตลาดคนเดินอ่ะชอบไปมีปะ
มีตลาดคนเดินกลางคืนใช่ไหมเออเฟิร์นอ่ะ
นึกว่าคนละจังหวัด
เหมือนริวถนนคนเดิน
เออ
อืม
ไปมากี่รอบแล้วพี่
ก็หลายรอบอยู่นะไปตั้งแต่เด็กๆเลยก็แบบแม่ชอบพาไปเที่ยวเขาๆอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม เป็นคนเชียงใหม่เหรอ
ไม่ใช่ แต่เราว่าเรารู้แหละ <laughs> เน้นซะขนาดนี้
เออ
เออ
พี่ต้องชอบกินอาหารอะไรพี่
กินอะไรก็ได้ที่อิ่ม
อีกแล้ว ซีรีส์อะไรที่จะมาแรงที่สุดในปีนี้
ซีรีส์ที่จะมาแรงที่สุดในปีนี้ซีรีส์วายที่จะมาแรงที่สุดในปีนี้คือ
รู้แล้ว ฟ้า
เพราะอะไรเพราะอะไรพูดให้จบก่อนนะ
รักไง
หรือว่าอะไร
เชียงใหม่
อ่า
ไม่รู้แป๊บนึงขอขอคิดกันพี่พี่พี่เดา
อ่ะงั้น
อันเนี้ยเกี่ยวกับอาหาร
ไม่เออก็เกี่ยวด้วย
เดามา
ถามว่าอะไรนะคือถามถามฉันว่าอะไรนะตอนแรกอะกินชอบกินอะไร
ชอบชอบกินอาหารอะไรแล้วก็ชอบชอบไปไปเที่ยวไหน
ชอบกินอะไร ชอบไปเที่ยวที่ไหน
อาหารกับประเทศมันมัน
ตอบแต่ข้าวกับชอบประเทศไทยเนี่ย
มัน มัน มันมันแบบประเทศกับแบบมันกว้างมากอะ ซูชิ
ไม่ใช่
อีดอก
ประเทศ
ใช่
ประเทศประเทศ
ประเทศประเทศซูชิ
ประเทศญี่ปุ่นอาหารญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่
เออ
แล้วของเราอะ
อันนี้ของริวนึกไม่ออกเลย
คำถามของริว
แต่พี่พูดไปตั้งสี่รอบนะ
น่ะ
ทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
เอา
เออเอา
อ้าว
พอง่ายเขาบอกว่าง่าย
จ้ะแล้ว
ยากอ่ะ
โห
อื้อหื
โ
อ
โห
ห
เออ
อะไรนะพี่ยิงบอกว่าง่าย
ง่าย
ง่ายไป
อืม ขออยากอยากรู้มุมมองความคิดเกี่ยวกับความรัก ของแต่ละคน
พี่ต้องตอบ
ความรักเหรอ
อืม
รักก็คือ รัก
หลงก็คือหลง
โอเค
รักเออ
เหมือนกันก็ความรักก็ก็ก็
ไม่ต้องตอบเลยอย่างเงี้ย ความรักก็คือรัก
ความรักเป็นยังไงอะความรัก
ก็เป็นสิ่งที่
สวยงามไหม
ดีทำให้เราแบบว่าจิตใจกระชุ่มกระชวย
อ่า
อืม
ความรักคือเหมือนแบบความเป็นห่วงความแบบ เอ่อแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ หรือความรู้สึกที่ดีๆที่มีให้กัน
อืม
ก็คือแต่แม่อะก็
อืม
ไม่จะร้องไห้วะ
ก็
รักแม่
ปรึกษาได้ เข้าใจเราทั้งหมด
อ่าฮะ
แล้วก็ support เราทุกอย่าง
อ่า
ตบมือ
ส่วนใหญ่ตอนกลางคืนทำอะไรกัน
นอน
ดูซีรีส์
ร้องเพลง
ร้องเพลงตอนกลางคืนเหรอ
ใช่ร้องเพลงตอนคืนแบบตอนเช้าจะแบบ
ไหน
ลองให้ฟัง
ไหนลองให้ฟังหน่อยได้ปะ
ช่วงนี้เสียง
คือร้องเพลงแล้วนอนเหรอ
ไม่ก็แบบร้องเพลงเล่นกีตาร์ก่อนนอนไง
ได้แต้มแล้ว
ตอนแรกอะหลีกเลี่ยงคำนั้นไปแล้วแต่มันเพลินไง ร้องเพลงเฉยๆไม่ได้ด้วย
ถ้าสมมติว่าเออ มีปัญหาอะไรกันสักอย่างเราควรทำไง
เราก็ต้องต้องเคลียร์กันว่า
คุยกันสองคนเหรอ
เออ
อ่าอ่าเราถ้ามีปัญหา
ก็ต้องคุยไงคุยให้เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมคุยอธิบายเรื่องเรื่อง
ไม่เราปกติแบบมีปัญหากับเพื่อนเนี่ยเคลียร์กันปะ
ก็คุยกัน
อืม
ทุกคนมีพิรุธนี่ทำหน้าแบบ
เราว่าเรารู้อีกแล้วว่าคำว่าคืออะไรยิ้ว ถูกต้อง เราถูก เก่งที่สุด
แถวไอ้แถวที่ร้านร้านอะไรนะ
เจ๊เกียง
เจ๊เกียงเออมันชื่อว่าถนนอะไร มันอยู่แถวไหนนะรู้จักปะแถวจุฬาเอ้ยไม่ใช่แถวจุฬาอยู่อยู่ปะ
ไม่
บรรทัดทองปะ
เออ
บรรทัดทอง
โอ้ร้านอาหารเยอะพี่
เออเคยกินอะไรปะเคยเคยไป
เคยไปเจ๊เกียงที่แบบที่แบบพิเศษปะ
หืม
ที่แบบพิเศษปะเคยไป
ตรงบรรทัดทองอ่ะ
เคยไป
ไม่
เคยไปตรงบรรทัดทองบ้าง
ไป
จำไม่ได้แล้ว
เพลงอะไรที่รู้สึกว่าอินที่สุด
ไม่ว่าจะเพลงเศร้าหรือเพลงรักหรือเพลงสนุกหรือเพลงอะไรชอบ บี ที เอส
อื
อื
ม
มอ่ะเธอละ
ชอบเพลง แดนดิน
เพลงอะไรวะ เพลงแดนดินคืออะไร
เก่ง
เอ้ยอะไร
เขาก็จะงงไงเขาแบบ พูดต่อ
อ่ะน้องวินคิดว่าคำของน้องวินคือคำว่าอะไร
เคย
ผิด
อืม
โอ้โหเขาเขาย้ำบรรทัดทองบรรทัดทอง
หรอ
บรรทัดทอง
น้องเฟิร์น
เคลียร์
อืม
โอเค กับ
สวยงาม
ผิด
สนุกสนาน
ผิดให้อีกสักครั้งหนึ่ง
ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดเยอะ
อืม
คำเดียว ลองลองนึกถึงคำถาม
บอใบไม้ปะ ไม่รู้แล้วเออแบบ
แบบเหรอ
แบบ
ผิด
โอเคดูเลย
รัก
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 ก็จบไปแล้วนะครับกับเกมนี้ เป็นไง สนุกไหม
สนุกนะ
สนุกสนุกปั่นดีสนุก
เออ
เออเล่นไปเล่นมาแล้วสนุก
ปกติเกมนี้ไม่เคยพลาดเลยนะ
เออ
จริง
ก็เอาไว้เกมหน้า
เกมหน้า
มีโอกาสแก้ตัว
รอติดตาม Safe Station ครั้งต่อไป
เออ ใช่
อ่ะวันนี้เราก็จบไปแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามพวกเราด้วย
ใช่ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีคอนเทนต์เด็ดๆอีกเยอะเลย
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe พวกเราตามช่องทางนี้เลย
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้แจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลงครับ
กิ้งกิ้ง
ครับ ไว้เทปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับเทปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ หวังว่าทุกคนจะสนุกกับเทปนี้กันนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย